สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมแกรนด์แคนยอนกันนะคะ เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ชมแกรนด์แคนยอนกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จริงๆแล้ววิดีโอเนี้ยคือถ่ายเมื่อปีที่แล้วตอนที่ไปลาสเวกัส ไปเที่ยวกันเป็น ไปกับลูกชายไปกับครอบครัว แต่ทีนี้วิดีโอยังไม่ได้เอามาทำอะไรก็เลยเอามาตัดต่อแล้วก็เอามาลงให้ดูกัน สังเกตที่คือผมตอนนั้นผมยังดำอยู่เลย แล้วก็พี่แองเจิลก็ยังอยู่ คือมันถ่ายเมื่อ ปีที่แล้วอะค่ะ ตอนนั้นไปเที่ยวลาสเวกัส แล้วก็นั่งเครื่องนั่งเครื่องนั่งเฮลิคอปเตอร์จากลาสเวกัสไปดูแกรนด์แคนยอน สนุกดีค่ะ แต่ว่าร้อนมาก ลาสเวกัสร้อน คือแกรนด์แคนยอนเนี่ยอยู่ในอาริโซนาใช่ไหมคะ ก็คือนั่งจากลาสเวกัสร้อนๆนี่แหละ ก็ข้ามถิ่นไปอาริโซนาแล้วก็ไปที่แกรนด์แคนยอน มันก็ร้อนทั้งสองที่ค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยที่ไปคือมันเป็นช่วงประมาณเดือนสิงหาคม อุณหภูมิอยู่ที่อย่างต่ำเลยนะคะ ประมาณเที่ยงคืน ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย อ่า ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ย นี่คืออุณหภูมิต่ำสุดเย็นสุดแล้ว อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สิบ องศาค่ะ คือระหว่างวันนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงเลย คือร้อนแบบแผดเผามากๆ แดดเปรี้ยงๆ โปรดสังเกตคือจะไม่ เขาจะไม่ค่อยมีต้นไม้กัน เพราะว่ามันเป็นทะเลทรายอะนะคะ แต่ก็สนุกดี เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปดูวิวกัน ที่เห็นบินบินข้ามเขาข้ามอะไรเนี่ย มันก็ยังบางทียังก็ยังเห็นมีบ้านคนหรือว่ามีเมืองประปรายอยู่นะคะ เป็น เป็นหย่อมๆอยู่บางที่ งงมากเลยว่าเขาทำอะไรกันอยู่บนนี้ แล้วเวลาไปซื้อของซื้อของไปจ่ายตลาดนี่คงลำบากน่าดู เนาะ แต่อย่างว่าบางคนเขาก็ชอบ ชอบอยู่แบบสันโดษ ชอบอยู่แบบโดดเดี่ยว ชอบอยู่แบบว่าห่างไกลผู้คน แล้วก็ชอบทะเลทรายอะไรอย่างงี้มั้งเนาะ ก็ว่ากันไปมนุษย์นะคะ เหมือนที่เห็นตรงนู้นน่ะ เห็นไหม เขาก็ยัง เออ หาอะไรขึ้นมาทำสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างอะไรกันได้เนาะ สร้างบ้านปลูกบ้านกันได้ก็เก่งอยู่มนุษย์เรา อย่างว่าแหละ คือเขาก็คงใช้ใช้เฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย ขนของขึ้นมากันมั้ง แต่เขาบางทีเขาอาจจะทำให้คือเป็นเหมือน อาจจะเป็นของแบบป่าไม้อะไรเงี้ยเนาะ ก็ตอนนี้อยู่ในเขต แกรนด์แคนยอนแล้วนะคะ ก็คือเขาจะพาบินวนดูวิวข้างบน แล้วทีนี้ก็คือจะไปจอดที่เขาเรียกว่าเป็นไอเป็นพื้นที่ที่แบบลงต่ำลงไปลงลงไปในในในหุบเนี่ยค่ะ เขาบอกเห็นคนคนที่เป็นนักบินนะนะคะ เขาบอกว่าที่ที่เราจะไปจอดเนี่ยคือมันลงจากยอดของแกรนด์แคนยอนเนี่ยต่ำลงไป สี่พัน ฟุต นี่คือจะเป็นไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ที่เห็นเนี่ยจะมีเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งจอดอยู่ ก็เดี๋ยวจะปิกนิกตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะคะ มาสักครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีแล้วก็กลับ ชอบท้องฟ้าสีสวยแต่ว่าฟ้าแจ่มฟ้าโล่งมากร้อน Here we are at the bottom of Grand Canyon. We are four thousand feet deep down here in the middle of the Great Grand Canyon. Super hot though. We're gonna picnic here for thirty, forty-five minutes, have some drink and snack, and then go back to Vegas. It's around um, July, almost August, so it's super hot. Like a hundred thirteen was the lowest temperature at night. Crazy. Why are we here? Human. <laughs> But it is kind of fun though. I like it but hot. ก็คุณนักบินเนี่ยจะเป็นคนที่เตรียมพวกขนมขนมเครื่องดื่มอะไรมาให้นะคะ It's our awesome pilot. So our pilot, he has a snack and drinks for us while we can uh, come sit here and picnic for thirty forty-five minutes. ก็ทานขนมขนมถ่ายรูปอะไรกันพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นเครื่องขึ้นฮอนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่เวกัส ก็เดี๋ยวจะไปแวะเติมน้ำมันที่ไหนก็ไม่รู้กลางทุ่งกลางป่าเนี่ยแหละตรงนี้แหละค่ะ เติมน้ำมัน แล้วเดี๋ยวก็กลับเวกัสกัน ทะเลทราย หน้าผา แก่ง น้ำ แต่ก็มีน้ำ น้ำสีเขียว สีสวย น้ำที่นี่จะแบบว่าเขียวเขียวฟ้าฟ้า จะมีแหล่งน้ำอยู่ เป็นแหล่งแหล่งเป็นหย่อมหย่อมไป กลับมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะบินให้ดูเมืองเวกัสจากจากมุมบนนะคะ กลางวันเนี่ยก็คือดูเหมือนไม่มีอะไร ไม่มีต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีร้อนๆแบบทะเลทรายอะไรเงี้ย มันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ พอตอนกลางวันมันก็จะดูเหมือนไม่มีอะไร เพราะว่ามันร้อนนะคะ คนส่วนมากเขาก็จะเดินอยู่ในห้างในอะไรกัน เขาไม่ค่อยออกมาเดินข้างนอกตามถนนถนนกัน คือมันมันไม่ไหว มันร้อนจริงๆ ร้อนแบบแห้งๆ แล้วคือ แดดเปรี้ยงๆแล้วอุณหภูมิสูงมาก คือร้อนอะนั่งอยู่ในฮอนี่คือก็ร้อน ร้อนร้อนร้อน แต่ถ้าอยากจะเดินชมเนี่ยต้องมาช่วงที่อากาศมันไม่ร้อนมาก จะได้เดินได้ ตอนนี้คือเดินได้แต่ข้างในห้างเพราะเดินข้างนอกไม่ไหว ร้อนสุดๆ เผาๆเลยอะผิวแบบรู้สึกแบบเหมือนเผาอะ มันเข้าเตาอบ Sin City is asleep during the day, so we gotta wait until it wake up at night and go to casinos and such. กลางวันคนเขาหลับกันเก็บแรงไว้กลางคืน พางมากลางคืนเป็นไงคะ ให้ดูเปรียบเทียบกัน คนละเรื่องเลยเหมือนคนละเมืองเลยอะกลางวันนี่คือเงียบเหงาซบเซา ไม่ค่อยมีคนร้อนๆกลางคืนอุ้ยแสงสีตะการตาคนก็ออกมาพลุกพล่านมาเดินเตะๆมาเล่นพนันกัน ก็น้องหมาก็ออกด้วย เนี่ยค่ะ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะ คือ park สวนยังเปิดอยู่เลย แล้วคนก็จะมาพาลูกๆเล็กเด็กแดง ก็มาวิ่งเล่นมาอะไรกัน เพราะว่ากลางวันมันออกมาไม่ได้ค่ะมันร้อน ต้องมากันตอนกลางคืนตอนที่ไม่มีแดดแล้วก็คือ เย็นลงหน่อย ไอ้เย็นลงหน่อยของเขาเนี่ยคือก็ยังร้อนแผดๆอยู่นะคะ ลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ